อ่าสวัสดีค่ะ พี่เซียสวัสดีลูกอ่าน้องซีสวัสดีค่ะสิ อะไรเออสวัสดีค่ะสวัสดีสวยๆสิลูกอ่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวกินซูชิกันนะคะ เออ อ่ามากินซูชิร้านยายนะ ที่ Homepro Market village นะ ห้าบาทเนี่ยห้าบาทสิบบาท อร่อย
เอาอะไรล่ะ
หยิบเลย
เมื่อวานลูกค้าชมว่าอร่อยกว่าร้านใหญ่
ใช่
เมื่อวานลูกค้า
อร่อยแล้วก็ถูกสะอาด มากินได้เลยค่ะ
อาการนั่น
นี่ อันนี้ป๊าป๊าเลือก
ที่คุณทำเนี่ยเป็นลูกศิษย์นะ
เลือกให้น้องเซียนน้องเซียนชอบกินซูชิ
ดูท่านเลย ปลาสบายเนี่ยอร่อย
เอาไปแล้ว
เอาไปแล้วครับ
เอาอะไรบ้างอ่ะ
เอาไปอย่างละเอาเนี่ย
ไอ้เนี่ยแซลมอนโลไม่ไม่เอาอ่ะ
เอาเอาอันนี้ด้วยอันเนี้ยอันเนี้ยที่แบบสุกอ่ะ
เนี่ยแซลมอนย่าง เนี่ยแซลมอนย่างเกลือนี่อร่อย
แซลมอนย่างเกลือ
ไม่นำเข้าย่าง
อ่า
อ่า
เต็มแล้ว
แล้วแซลมอนโล
แซลมอน roll แซลมอน
เอาอย่างแซลมอนโล burn
roll burn
อ๋อเหรองั้นเอาอย่างละหนึ่งงั้นเอาไข่กุ้งออก
อ่ะ เยอะแยะเลย เออ
เอามันอย่างละหนึ่งอ่า
เขาจะเลือกได้ไหมเขาเลือกเสร็จยัง
ก็สิบเอ็ดชิ้นโลโลไปเลยร้อยหนึ่งสิบเอ็ด
หล่นหล่น หล่น หล่นหล่นหล่น ชิ้นนี้ไปก็ได้วะ
นี่นะมาร้านนี้เลยนะ
จะหยิบอะไรล่ะลูก
อ่า
สิบเอ็ดชิ้นเลยร้อยสิบ
ผ่านมาโฮมโปรแวะมาซื้อได้เลยนะคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นะเดี๋ยวมันหล่นแตก
เออแปด
ชิ้นละห้าบาทสิบ้บาท
เกา เนี่ยแซลมอน
นี่ด้วย
นี่ร้าน
เอาไปแล้วเนี่ยติดแล้วเนี่ย
ชื่อร้านคุณปู่ซูชินะคะ นี่นี่ร้านคุณปู่ซูชิ อร่อยรับประกันเลยค่ะ การันตีความอร่อย
อันนี้ดีกว่าครับ
ใช่ใช่คุณปู่ปู่ปู่
ถ้าถ้าถ้าภาษาไทยอ่ะปู่ถ้าเป็นถ้าเป็นคนจีนอากง
เดี๋ยวด้วย
ใช่ ถ้าไอ้ไม่ไง
นี่คุณปู่ คุณปู่เป็นคนปั้น คุณยายเป็นคนขาย
ได้คุณยายขายค่ะลูกคุณยายขายนะคะ
ถ้าแต่เป็นตายายก็ฝั่งแม่
คนทำ
นี่เมนูเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ
ครับ
นี่อันนี้เราก็จะซื้อไปฝากลูกชาย ลูกชายชอบมาก
แล้วฝากลูกชา ย
แถมกิมจิด้วยนะอย่าลืมนะร้านเนี้ย
มีกิมจิแถมด้วย
ชายไปโรงเรียน
ลูกชายไปเรียน
ผมยังคิด ผมยังไม่ได้คิดเลยว่าหลานชายทำไมไปมันชอบกินซะขนาดนั้น
ชอบค่ะชอบ
อร่อยอร่อย
มาแล้วเขาก็ต้องแวะ
ตัวผมเองทุกวันนี้ยังกินไม่เป็นเลย ไม่ใช่มันมันเป็นอะไรอ่ะไม่เคยกินของดิบ
ไม่ไม่ของดิบ เนี่ยแซลมอนย่างนี่จะให้ ให้
มีรสด้วยน้องซินมีรสคิตตี้ด้วยอ่าดูซิวันนี้เรามีซูชิอะไรมั่ง อ่าพี่เซียนกินดูซิพี่เซียนกินซูชิ อือหืออันนี้ซูชิห้าบาท ซูชิห้าบาทนี่ที่เราซื้อจากร้าน คุณปู่ซูชิมา ชิ้นนี้จะห้าบาทชิ้นเล็กๆแล้วก็ชิ้นแบบนี้จะสิบบาทนี่ราคาถูกมากเลยแล้วก็อร่อยสะอาด <laughs> น้องซินกินไหมลูกโอ้เยี่ยมมากเลยพี่เซียนชอบมากเลยเยี่ยมน้องซินกินไหม
ดูดิ
อ่าพี่เซียนอ่าพี่เซียนหยิบอ่าพี่เซียนชอบชิ้นไหนอันนี้ล้างมือแล้วนะคะ พี่เซียนยังไม่ถนัดตะเกียบอ่ะอันนี้เป็นรสอะไรลูก รสอะไรไหนดูซิ
ไก่วู
ชีไข่กุ้งชีสสาหร่ายอ่ะ
ไก่วู
อาม อาม ชิ้นที่สองเข้าไปแล้วดูสิพี่เซียนจะกินกี่ชิ้น วันนี้พี่เซียนจะกินซูชิกี่ชิ้น โอ้ น้องซินน้องซินเล่นแต่รส อันนี้ก็ กิมจินี่ที่ป้าเขาแถมมาให้ด้วยแล้วก็ อันนี้ อันนี้ก็จะมีวาซาบิอันนี้ของน้องเซียน
เรียก
<laughs>
เรียก กระทงที่
จะให้อร่อยต้องกินกับบะหมี่เกาหลี
นี่อันนี้เราก็จะวันนี้เราจะออกแบบเกาหลีเกาหลีด้วยมีราเมงมาด้วย
มาม่าเกาหลี
นี่
อ่าชิ้นที่สามอือหืออันนี้จะเป็นไข่กุ้ง ไข่กุ้งไข่กุ้งอันนี้
ว้า
แบบว่าแน่นๆนะคะห้าบาทเนี่ยห้าบาทเนี่ยชิ้นเนี้ยห้าบาท
เฮ้ย
ถ้าชิ้นใหญ่สิบบาทดูเครื่องแบบแน่นเลยชิ้นไหน อ่ะพี่เซียนจะเลือกชิ้นไหน ไหนดูสิปูอัด ไหนไหนไหนพี่เซียนเอาชิ้นไหนลูก
มามามา
กินได้หมดเลยอร่อยทุกชิ้นเลยลูก เนี่ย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 ลูก ปูอัดแล้วก็ไข่กุ้งแล้วก็ราดมายองเนสเนี่ยเออจิ้มชิ้นเนี้ยเลยลูก
มามา
อ้าวเอาชิ้นนี้สรุปน้องพี่เซียนชอบกินชีส อ่ะโอ
แต่แต่กุ๊กกิ๊ก
้ กินเลย
จี
โอ้ แล้วก็จิ้มวาซาบิ อ่ะกินพร้อมกับมาม่าแล้วหนึ่ง อ่ะโชว์โชว์ หนึ่งสองสาม อืม คือสมอง แล้วมาชิมกิมจิ กิมจิอันนี้ป้าแถมมาให้ อร่อย อืมกิมจิอร่อย
ก็เอง
ถูกมากอ่ะ กี่บาท อันนี้สิบบาทเนี่ยดูสิแซลมอนกุ้งมากิน กินไข่กุ้งเหมือนกัน
อ่า แบบนี้ใหญ่กว่า
เออ อันนี้ อันนี้ไหน ดูซิ อันนี้ชิ้นห้าบาท
เจ้าหน่อย
อันนี้สิบบาทเนี่ยค่ะ
เจ้าหน่อย
หนึ่ง
เจ้าหน่อยสาม
สอง
เนื้อเจ้าหน่อย
อืม
เจ้าหน่อย
อร่อยค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครผ่านไป Market Village ตรง Homepro นะคะ ร้านคุณปู่ซูชินะคะ ขายซูชิห้าบาทกับสิบบาทนะคะ ซื้อสิบแถมหนึ่งแล้วก็แถมกิมจิให้ด้วยนะคะใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวที่ไหนคอยติดตามกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe กดติดตามช่อง
จะไปหาหก
Zapzaa หกด้วยนะคะ
จะไปหาหก
วันนี้ขอตัวละ เอากี่ subscribe ดี
สองร้อย
พันหนึ่งเลยค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็เธอมารีวิวตรงนี้ เขาใส่เพลงเอง
ค่ะชิ้นใหญ่นะคะ
สิบชิ้นแถมหนึ่งชิ้น
แถมหนึ่งชิ้นค่ะ
ชิ้นใหญ่ด้วยแล้วก็มีกิมจิให้ด้วย
ชิ้นใหญ่ค่ะ
มามาทานได้เลยนะ มามาอุดหนุนร้านคุณปู่ซูชินะ
ค่ะ ซูชิค่ะ
โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวเรากลับบ้านไปให้น้อง
สองกล่องสองกล่อง
น้องเตียนกินสองกล่อง
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายเยอะเยอะ
บ๊ายบาย อ่ะบ๊ายบายนะเออบ๊ายบาย <laughs>
ขอบคุณค่ะ
จ้า โอเค
จ้า